สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับช่อง Earn Earn Channel นะคะ วันนี้เอิญนะคะกำลังจะแต่งตัวจะกลับบ้านในเรื่องโอกาสที่ว่าวันนี้เป็นแบบว่าเป็นวันเกิดเอิญนะคะ วันนี้เอิญก็จะเป็นเลือกเป็นแม่ทาสแมวหนึ่งวันนะคะโดยที่ว่าจะกลับบ้านแบบไปทำหน้าที่ลูกที่ดีหนึ่งวันก็คือไปช่วยแม่เข้าป่าหาหน่อไม้เพื่อหารายได้เสริมให้แม่นะคะ วันนี้เอิญกำลังจะแต่งตัวกลับแล้วเดี๋ยวพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันเลยค่ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สวนผึ้งเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะทุกคน แปลงร่างเสร็จแล้ว จะไปหาหน่อไม้กันนะคะ ไปค่ะ ไปแล้ว รองเท้าพร้อม กางเกงพร้อม เสื้อพร้อม กระเป๋าพร้อมนะ อันนี้กระเป๋าสไตล์คนกะเหรี่ยงเนี่ยไปหาหน่อไม้นะคะ ในป่า ไปวันนี้เราจะไปเป็น ลูกที่ดีช่วยแม่หาหน่อไม้หนึ่งวันนะคะ นานๆทีเราจะกลับมา ไป พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ถึงที่หาหน่อไม้แล้วทุกคนไปเราไปหาหน่อไม้กันค่ะ นี่จะทำหน้าที่ลูกที่ดีหนึ่งวัน อันดับแรกคือยุงเยอะมากเลย แม่ไปไกลแล้วยังไม่ไปไหนเลยค่ะ ได้ละ โอ้โหอยู่สองหน่อ
มันไม่ไล่ก่อน
หัดเอา
ไม่มาวะตรงข้างล่างนู้นน่ะมันเยอะ ไม่ได้ ลงไป
มีหน่อเดียว ไปต่อ
โอ้น้องไม้เอ๊ะ สั้นจ้ะ
อันนี้มันไม่กล้า
แม่บอกพี่เออไม่ได้บอกมึง มา
มันมีน้ำด้วย
ฝนมันตกวันนั้นด้วย สวยๆ อันนู้นมีปะ มาเลย ถ้าไม่มามีวันนั้นแม่มาตัดไปที่นี่ได้ ไปย่างเลย ยาวกว่า ไอ้นั่นไม่ว่าเลยมีนี่มั้ง เออวันนั้นแม่มาเจอนะไม่มีคนมา
เฮ้ยหน่อไม้บินได้
ทุกคนหน่อไม้นี่ปกติอ่ะมันจะมีน้อยกว่านี้นะเพราะว่าที่เนี่ยคนกะเหรี่ยงเขาจะเอาไปแบบเอาไปขายกันนะคะเอาไปขายกันอย่างเงี้ยโอ้หายากค่ะแต่ปีนี้มันก็แบบค่อนข้างมีเนาะเพราะว่าคนแบบว่า คนไม่ค่อยหากันนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้รับซื้อเนาะ มันก็จะหาไปเรื่อยๆได้สักย่ามหนึ่งจะช่วยแม่หน่อยถึงเราจะกลับบ้านนะคะแล้วก็กลับไปจะให้ไปดูว่าวิธีการปอกเป็นยังไงแล้วก็แบบว่าต้องเอามาต้มยังไงแม่เป็นทำยังไงนะคะ ไปค่ะไปหากันต่อ
เออนี่พี่
เฮ้ยไปเหยียบโดนอะไรเมื่อกี้ขายังไม่เจ็บเลย ฮะ ไปเหยียบโดนอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย มันเป็นยังไง ฮะเดินขาเจ็บแต่เมื่อกี้ยังไม่เจ็บเลย เอ้ยพอแล้ว มันไม่ตายมันก็ไม่หยุดอะ
ตาย
ตายแล้วเรียบร้อย อือหือ
ไป ไป
ไม่นับไปไทย ตรงบนร้อนไหลตรงนี้ เดี๋ยวเราจะหาทางนี้ ไปอีกแล้ว
เอายามนี้ก็กลับบ้าน วันนี้จะไปค่ายแบบนี้
ฮ่าหน่อไม้ อันนี้มา น้องชายมาเสริมทัพนะคะน้องชาย
หักเลย หักเอาลึกๆเลยนะ หักเอาลึกๆนะ
ลึกๆอะไรนะ
หักเอาลึกๆ
ลึกๆอะไรล่ะไม่เข้าใจ
เนี่ยต้องนอนเลย
มาแค่แต่ว่ามันมาแปดบาทมันก็คิดไป7 บาท
น้องชายฉัน เธอทำ YouTube ช่องอะไรคะไหนพูดให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อยสิ พูดให้ฟังนะสิ เอาดีๆพูดดีๆ อันนี้จะเป็นสไตล์นี้เว้ย น้องชายทำ YouTube เหมือนกันนะคะแต่น้องชายอยู่ช่องชื่ออะไรนะ ไลฟอนไลฟอนนะคะไลฟอน วันนี้ก็มาเป็นลูกที่ดีหนึ่งวันเหมือนกันมาช่วยแม่หาหน่อไม้
กูดีทุกวันแหละ
เฮ้ยแต่มันพูดไป
กูว่าดีที่สุดในโลก
อยากให้ท่านผู้ชมเขารู้นะคะมันบอกว่ามันเป็นคนดีคนดีทุกวันเลย
ตรงนี้มันไม่ค่อยมีเนาะ
ตรงเนี้ยไม่มี
ยังไม่ค่อยขึ้นเลย
มันไม่ค่อยโดนฝนมั้งแม่
ฝนยังไม่มาเลยไงวะ
แม่หน่อไม้ไม่มีเลยดูไปบนตังกอบอ่ะ
ตอนนี้หน่อไม้ได้เต็มย่ามนะคะเดี๋ยวเอิญกำลังจะกลับแล้ว ใส่ย่ามให้เต็มแล้วก็จะหิ้วกลับนะ นี่ ก็เดี๋ยวกลับไปเอิญจะไปทำให้ดูว่าปอกกันยังไง แล้วก็แม่ต้มยังไงนะคะที่แม่แพ็คใส่ขวดไว้เสร็จแล้วนะคะแม่ไว้ขายต่อนะ ทำไว้ขายต่อ อันนี้ก็เต็มย่ามแล้วนะคะ จะหิ้วไหวหรือเปล่าเนี่ย เอิญกำลังเดินทางกลับแล้วนะคะนี่ ยังไงป่า เหนื่อยนิดหน่อยนะคะ ดีนะมีคนแบกให้ มีคนแบกให้ไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ กำลังเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านนะคะ ฉันจะไปสอนไปบอกวิธีว่าเราปอกกันยังไงนะคะแล้วก็ ดูว่าแม่ต้มแล้วก็ไปไว้เก็บไว้ขายยังไงนะคะนี่ค่ะ กำลังเดินกลับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ้านเลย ไป ข้าวตัวเดียวอ่ะ
ให้ตังค์กูก็ยังมีกิน
အမိပိုက်တဲ့ကနေအူဝဲအူဝဲနဲ့အော်ပြီးထွက်လာတဲ့အရွယ်တဲကမင်းလိုပဲအပြစ်ကင်းတယ်သူလည်းအဖြူတယ်အရွယ်ရောက်လာတော့စာကြိုးစားဖို့စူလဲပူတယ်မိဘတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့ဆန္ဒတွေနဲ့မတူတဲ့လူငယ်မမမမဆုံးမ။